เรื่องราวนี้ดัดแปลงจากประสบการณ์จริง และตำนานที่เล่าต่อกันในกรุงเทพ อาจไม่เหมาะกับคนขวัญอ่อน ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มการเดินทางสู่ความหลอนในเมืองหลวงกันตอนนี้ วันที่พระอาทิตย์กำลังลับขอบฟ้ากรุงเทพมหานคร เมืองที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวาและแสงสี แต่เมื่อพระอาทิตย์ตกดิน ความเงียบเริ่มแผ่ซ่าน และมุมมืดของเมืองหลวงเผยโฉมแห่งความลึกลับ สถานที่บางแห่งในกรุงเทพไม่ได้มีแค่ตึกสูงหรือถนนสายหลัก แต่ซ่อนเรื่องราวของวิญญาณที่ยังไม่จากไป อาจเป็นเพราะโศกนาฏกรรม คดีฆาตกรรม หรือการสูญเสียที่ฝังลึกในอดีต วันนี้เราจะพาคุณไปสำรวจ 3 สถานที่หลอนที่ถูกพูดถึงในหมู่คนในพื้นที่ แห่งแรกเป็นตึกสูงร้างริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่หยุดชะงักจากโศกนาฏกรรม แห่งที่สองเป็นโรงแรมเก่าในย่านชุมชนที่เคยเห็นไฟไหม้ฆ่าชีวิต และแห่งที่สามเป็นบ้านทรุดโทรมในชานเมืองที่เก็บซ่อนความลับของครอบครัวที่หายไป ทุกสถานที่เหล่านี้มีเรื่องเล่าที่เชื่อมโยงกับวิญญาณ และพร้อมจะทำให้คุณรู้สึกถึงลมหายใจเย็นๆ แม้ในยามค่ำคืนนี้ เริ่มกันที่ตึกสูงร้างริมแม่น้ำเจ้าพระยา สถานที่นี้เคยเป็นความหวังของการพัฒนา แต่ตอนนี้กลายเป็นโครงสร้างคอนกรีตสูงเสียดฟ้าที่ถูกทิ้งร้างมานานกว่า 10 ปี หลังจากโครงการหยุดชะงักเพราะคดีฆาตกรรมอันน่าสยดสยองที่เกี่ยวข้องกับเจ้าของ ชาวบ้านเล่าว่าการก่อสร้างถูกสาปเพราะคนงานหลายคนเสียชีวิตจากการตกจากที่สูง และวิญญาณของพวกเขายังคงวนเวียนอยู่ในตึก เรื่องราวเริ่มเข้มข้นเมื่อกลุ่มวัยรุ่น 4 คนตัดสินใจเข้าไปสำรวจเมื่อ 4 ปีก่อน เพื่อท้าทายความกล้าและถ่ายคลิปลงโซเชียล พวกเขาเดินขึ้นบันไดที่เต็มไปด้วยฝุ่นและขยะจนถึงชั้นดาดฟ้าที่มืดมิดและลมพัดแรง ระหว่างนั้นเสียงร้องไห้ของผู้หญิงดังลอยขึ้นมาจากความว่างเปล่า พวกเขาหันไปมองและเห็นเงาคล้ายคนยืนอยู่ที่ขอบตึก ผมยาวปลิวไสวในลม แต่เมื่อก้าวเข้าใกล้ เงานั้นหายไปทันที ความหนาวเย็นพัดผ่านและกลิ่นคาวเลือดเต็มจมูก หนึ่งในวัยรุ่นเล่าว่าได้ยินเสียงฝีเท้าตามหลังดังก้องในบันได และรู้สึกเหมือนมีมือสัมผัสไหล่ แต่เมื่อหันไปไม่มีอะไร เขากลับบ้านมาได้ แต่ฝันร้ายถึงผู้หญิงในชุดนิล ยืนจ้องด้วยตาแดงทุกคืน จนต้องไปทำบุญที่วัดเพื่อขจัดคำสาป ชาวบ้านเชื่อว่าวิญญาณนี้อาจเป็นคนงานหญิงที่ถูกฆ่าโดยเจ้านาย และยังรอความยุติธรรม อีกเรื่องที่ชวนขนลุกมาจากช่างภาพอิสระที่เข้าไปถ่ายภาพเมื่อ 2 ปีก่อน เขาใช้โดรนบินขึ้นไปสำรวจชั้นสูงๆ เพื่อเก็บภาพมุมสูง แต่โดรนตกลงมาอย่างกระทันหันทั้งที่สภาพดี เขารีบวิ่งไปดูและพบรอยมือเปื้อนเลือดติดที่ตัวเครื่อง ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ใกล้ๆ อากาศรอบตัวเย็นลง และมีเสียงกระซิบเบาๆว่า ออกไป ลอยมา เขาตัดสินใจเก็บกล้องและหนีออกมา แต่เมื่อตรวจภาพพบจุดมืดคล้ายใบหน้าคนในทุกเฟรม เพื่อนที่ช่วยดูภาพบอกว่ารู้สึกเหมือนถูกจ้องผ่านหน้าจอ และปฏิเสธที่จะแตะต้องไฟล์นั้นอีก นักสำรวจลับที่เข้าไปบ่อยเล่าว่า พบรอยเท้าชื้นๆบนพื้นดาดฟ้า ทั้งที่ไม่มีฝนตก และได้ยินเสียงเครื่องจักรดังก้องในยามค่ำแม้ตึกจะร้างมานาน บางคนยังเห็นแสงไฟกระพริบที่หน้าต่างชั้นบน ราวกับมีคนอยู่ และกลิ่นคอนกรีตเปียกลอยมาโดยไม่มีเหตุผล ต่อไปที่โรงแรมเก่าในย่านชุมชนใจกลางเมือง สถานที่นี้เคยเป็นโรงแรมหรูในอดีต โดยสถาปัตยกรรมแบบโคโลเนียลที่มีระเบียงไม้และหน้าต่างโค้ง แต่ถูกทิ้งร้างหลังจากเพลิงไหม้ครั้งใหญ่เมื่อ 30 ปีก่อน คร่าชีวิตแขกและพนักงานหลายสิบคน ชาวบ้านเล่าว่า โรงแรมนี้เคยเป็นลานประหารสมัยเก่า และวิญญาณของผู้ถูกประหารรวมถึงเหยื่อไฟไหม้ยังคงสิงสถิต เรื่องเล่าที่น่ากลัวเริ่มจากพนักงานชายที่ทำงานก่อนปิดตัว เขาเล่าว่าเมื่อ 10 ปีก่อน ขณะตรวจห้องชั้นบน เขาเห็นผู้หญิงสวมชุดไทยเก่า ยืนมองจากกระจกเงา แต่เมื่อหันไปดูเงานั้นหายไปทันที เขารู้สึกหนาวเย็นวาบ และกลิ่นไหม้เก่าลอยมาเต็มห้อง ก่อนที่ประตูจะปิดเองดังสนั่น และเสียงกรีดร้องดังขึ้นจากด้านใน เขาล้มลงด้วยความตกใจ และเมื่อลุกขึ้นมา พบรอยเท้าชื้นๆบนพื้นไม้ ทั้งที่ฝนไม่ตก เขาลาออกทันที และเชื่อว่าห้องนั้นเคยเป็นที่ตายของหญิงสาวที่พยายามหนีไฟแต่ไม่รอด นักท่องเที่ยวกลุ่มหนึ่งที่เข้าไปสำรวจเมื่อปีก่อนเล่าว่า เข้าไปตอนดึกเพื่อถ่ายรูปเก่าๆ แต่เมื่อถึงล็อบบี้ได้ยินเสียงเพลงไทยโบราณดังจากชั้นบน พวกเขาตามเสียงไป และเจอเงาคล้ายชายในชุดทหารยืนขวางบันได เงานั้นหันหน้ามาและยิ้มกว้างผิดธรรมชาติก่อนหายไป พวกเขารู้สึกเหมือนถูกดึงแขน และได้ยินเสียงหัวเราะผสมกรีดร้องตามหลังขณะวิ่งหนี หนึ่งในนั้นพบรอยแดงคล้ายรอยมือบนแขนและหายไปเองหลัง 3 วัน ชาวบ้านเล่าว่าเคยเป็นที่ประหารนักโทษการเมือง และวิญญาณยังรอความยุติธรรม บางคืนถ้าพระจันทร์เต็มดวงจะเห็นแสงไฟลุกไหม้ที่หน้าต่าง และกลิ่นควันไหม้ลอยมา บางคนยังพบรอยไหม้เก่าๆบนพื้นไม้ในล็อบบี้ และได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือเบาๆ ปิดท้ายที่บ้านทรุดโทรมในย่านชานเมือง สถานที่นี้เคยเป็นชุมชนเก่า แต่ถูกไฟไหม้เผาทำลายเมื่อ 40 ปีก่อน บ้านสองชั้นนี้มีสวนรกชัฏและรั้วลวดหนามล้อมรอบ ชาวบ้านเล่าว่าเคยเกิดการฆาตกรรมหมู่ โดยพ่อของครอบครัวฆ่าภรรยาและลูกๆก่อนฆ่าตัวตาย และวิญญาณยังคงวนเวียน เรื่องเล่าที่น่าสะพรึงเริ่มจากกลุ่มวัยรุ่นที่เข้าไปท้าผีเมื่อ 3 ปีก่อน พวกเขาได้ยินเสียงเด็กหัวเราะจากชั้นบน และพบตุ๊กตาเก่าที่ตากระพริบได้นั่งอยู่บนเก้าอี้ พวกเขารู้สึกเหมือนมีมือจับข้อเท้า และประตูล็อกเองก่อนไฟในบ้านติดขึ้น กลุ่มนี้หนีออกมาได้ แต่หนึ่งคนเล่าว่าเห็นเงาเด็กยืนมองจากหน้าต่างทุกคืน และฝันถึงเด็กยิ้มให้ จนต้องย้ายบ้าน ชายที่เคยอยู่ใกล้เคียงเล่าว่า 5 ปีก่อนได้ยินเสียงร้องไห้ของผู้หญิงจากบ้าน และเห็นผู้หญิงในชุดนอนโบกมือจากระเบียงก่อนลอยหายไป เช้าวันรุ่งขึ้น พบรอยเท้าเด็กและผู้ใหญ่ในสวน และได้ยินเสียงฝีเท้าในสวนบ้านตัวเองตอนตี 3 จนย้ายไป นักสำรวจเล่าว่า ตอนฝนตกได้ยินเสียงวิ่งไล่ และเห็นเงาเด็กในห้องนอน บางคนพบรอยมือบนกระจกและกลิ่นดินเปียก ชาวบ้านเชื่อว่าวิญญาณครอบครัวรอความจริง และคืนพระจันทร์เสี้ยวจะเห็นเงาครอบครัวยืนจับมือที่ระเบียง สถานที่เหล่านี้เต็มไปด้วยเรื่องราวลึกลับ นักท่องเที่ยวบางคนถ่ายรูปเจอเงา หรือได้ยินเสียงกระซิบ ชาวบ้านแนะนำให้เคารพสถานที่ อย่าท้าทาย และพกเครื่องรางในติดตัวคืนนี้ด้วย